สวัสดีครับ พี่ๆวัยแซบทุกคนครับ พบกับผมอีกครั้ง แนท ณัฐวุฒิ ปาลักกวงศ์ ณ อยุธยา และรายการครัววัยแซบแหลมฟ้าผ่า รายการที่จะพาพี่ๆวัยแซบทุกคนไปค้นหาวัตถุดิบทางธรรมชาติ ทางท้องถิ่นของเรา ชาวตำบลแหลมฟ้าผ่าอำเภอพระสมุทรเจดีย์จังหวัดสมุทรปราการ และล้วนแล้วแต่เป็นวัตถุดิบที่มีประโยชน์ต่อวัยแซบของเราทุกคน ซึ่งจากข้างหลังของเราเราจะเห็นได้ว่าเรามีท้องน้ำในท้องน้ำมีปลา เพราะฉะนั้นเนี่ยเมนูของเราก็จะเกี่ยวข้องกับในส่วนของที่อยู่ในน้ำนี้ก็คือปลานั่นเองนะครับ เมนูแนะนำของเราในวันนี้ก็คือเมนูปลาต้มพริกไทยกระเทียม ซึ่งเราสามารถหาปลาได้จากในส่วนของท้องน้ำและในส่วนของพริกไทยและกระเทียม ก็มีอยู่ตามครัวเรือนทั่ว ๆ ไป ก่อนที่จะพาพวกพี่ๆวัยแซบของเราไปรับชมวิธีการทำปลาต้มพริกไทยกระเทียม เราอยากจะขอเชิญชวนทุกท่าน รับชมศิลปะพื้นบ้าน เพลงแหล่ ที่จะเล่าเรื่องราวตำนานและกล่าวขานเกี่ยวกับคุณประโยชน์ เกี่ยวกับในส่วนของเมนูของเราวันนี้คือปลาต้มพริกไทยกระเทียม ขอเชิญพี่ๆวัยแซบทุกคนรับชมและรับฟังได้เลยครับ
โอ ฮะโอฮะโอฮะโอ โอ โอ ฮะโอฮะโอฮะโอ ปลาต้มพริกไทย ใส่กระเทียม เมนูยอดเยี่ยม อร่อยเหลือหลายวัตถุดิบหลายหลาก จากท้องถิ่นปลาหมอเทศน่ากิน แถมพริกไทยรากผักชี กระเทียม เตรียมน้ำตาลปี๊บและน้ำปลาจับหยิบ ไว้ไกลๆวิธีทำนั้นนารากผักชีมาโขลกด้วย กระเทียมพริกไทยเม็ดสวย โขลกรวมไป ตั้งน้ำเดือดแล้วตามแนว วิธีปลาหมอเทศชั้นดี ใส่ลงไปปรุงรสด้วยน้ำปลา น้ำตาลปิ๊บเมนูใหม่เร่งรีบ ทำง่ายง่าย
สารอาหารมากมีที่ปรากฏ โปรตีนมีหมด วิตามินมากมาย ไขมันเกลือแร่ธาตุเหล็กแน่ มีน้ำประโยชน์ทุกคำ อร่อยถูกใจ หากใส่น้ำเพิ่ม เติมความชุ่มฉ่ำจะน่าทานมากล้ำ ไม่แห้งเกินไป เสิร์ฟคู่ผักเคียงหรืออาหารรสอ่อน ข้าวสวยร้อนร้อนอร่อยหลาย ระวังเรื่องความดัน ไขมันในเลือดสูง ทานเหมาะพอบำรุง โรคห่างไกล
ภูมิปัญญาพื้นบ้านอาหารท้องถิ่นรู้หลักเวลากิน สุขภาพแจ่มใส
โอ้ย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 โอ้
โอ้โอ้ยโอ้ โอ้
ย
อี
สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมอีกครั้งนะครับณัฐวุฒิ ปาลกวงศ์ ณ อยุธยา และรายการครัววัยแซบแหลมฟ้าผ่า กับพี่วัยแซบของเราวันนี้ครับ คือพี่
เจ็บค่ะสวัสดีค่ะ
จิ๊บสวัสดีครับพี่จิ๊บครับ วันนี้เราจะมีเมนูอะไรมาแนะนำครับเนี่ย
ต้มปลาต้มพริกไทยกระเทียมค่ะ
ปลาต้มพริกไทยกระเทียมนั่นเองนะครับ
พริกไทยกระเทียม
วันนี้ส่วนผสมของเรามีอะไรบ้างครับ
ค่ะ มีค่ะมีกระเทียม
มีกระเทียม
มี
มีพริกไทยเม็ดแล้วก็มีรากผักชีนะครับ
รากผักชีพริกไทยเม็ด ค่ะ
เอามา
แล้วเรารวมกันมาโขลกจะได้แบบนี้ค่ะ
โขลกรวมกันหรือว่าที่เรียกว่าสามเกลอนั่นเองนะครับ
ค่ะ
ในภาษาอาหารของเรา
จะได้แบบนี้นะคะ
ครับ แล้วก็
อืม
ใช้ปลาในส่วนของปลาหมอเทศใช่ไหมครับ หรือว่า
ค่ะ
เราอาจจะใช้ในส่วนของปลาที่มีอยู่ในท้องถิ่นของเราก็ได้ใช่ไหมครับ
ค่ะค่ะ
เป็นปลาน้ำจืดที่มีอยู่ในท้องถิ่นของเราก็ได้
ได้ค่ะ ค่ะ
นะครับ สามารถนำมาต้มในส่วนของแทนที่ถ้าเกิดเราหาปลาหมอเทศไม่ได้
มา
เราใช้ปลานิลนะครับซึ่งอยู่ในวงเดียวกันอย่างสกุลเดียวกันนะครับอาจจะใช้ปลาหมอไทย
ได้ค่ะ อืม ปลาช่อน ได้ค่ะ
ได้เหมือนกันใช่ไหมครับแล้วก็มีส่วนผสมอื่นอีกไหมครับมี
ค่ะ มีค่ะน้ำตาล
น้ำตาลปี๊บ
ค่ะมีน้ำตาลปี๊บแล้วก็
นะ แล้วก็น้ำปลานั่นเองนะครับวิธีการทำอย่างไรครับ
ดอกน้ำปลาค่ะ ค่ะ เราต้องต้มน้ำ
ต้มน้ำให้เดือดนะครับ
ค่ะแล้วเดี๋ยว
ต้มน้ำให้เดือดเสร็จแล้วเราก็จะใส่ในส่วนของสามเกลอนะครับ
นี่ค่ะ ที่เราตำมาไว้
ก็คือกระเทียม รากผักชีแล้วก็พริกไทยใส่ลงไปนั่นเองนะครับ
จีแล้วพริกไทยค่ะ เราต้องรอน้ำเดือดก่อนนะคะ
เราใส่ปริมาณเยอะไหมครับ
อืม ก็ตามใจของเรามีปลาน้อยเราก็ใส่น้อยปลามากเราก็ใส่มาก
อ๋อครับ ตามสภาพเศรษฐกิจเลยครับว่าถ้าเกิดใครมีกำลังเยอะก็จ่ายสามารถใช้จ่ายได้เยอะใช่ไหมครับเราก็ใส่เยอะนะครับ
ค่ะ
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยในส่วนของตัวที่เป็นสามเกลอพวกนี้เนี่ยมีช่วยทำให้ในส่วนของระบบหมุนเวียนสำหรับเลือดลมนะครับเหมาะสำหรับวัยแซบของเราด้วยนั่นเองนะครับ
นี่น้ำเดือดแล้ว
พอน้ำเดือดปุ๊บ
อันนี้น้ำเดือดแล้วนะคะ
พอน้ำเดือดปุ๊บเราก็จะใส่
น้ำเดือดเราก็จะใส่เครื่องของที่เราเคยตำเอาไว้
สามเกลอลงไป
ค่ะ
นะครับ สามเกลอเนี่ยครับนอกจากจะเป็นสมุนไพรแล้วก็ยังช่วยนะครับในเรื่องของการดับกลิ่นคาวนะครับของปลานะครับในส่วนของปลาที่เรานำมาใช้ถ้าเกิดเป็นปลาน้ำจืดเนี่ยส่วนใหญ่จะมีความคาวค่อนข้างเยอะนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องอย่าลืมนะครับว่าเราต้องมีวิธีการนะครับโดยที่เป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นหรือภูมิปัญญาชาวบ้านของเรานะครับในการที่จะหาในส่วนของตัวที่เป็นพืชหรือว่าผักหรือว่าสมุนไพรต่างๆนานามาเพื่อที่จะดับคาวนะครับแต่ข้อควรระวังอย่างหนึ่งสำหรับในส่วนของการทานรับประทานปลาพวกวงตระกูลปลาหมอต่างๆนานาเนี่ยเนื่องจากในส่วนของตัวที่เป็นตัวปลาเนี่ยมีไขมันค่อนข้างสูงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีการรับประทานก็ควรจะรับประทานแต่น้อยนั่นเองนะครับหรืออาจจะแบ่งมื้อในการรับประทานนะครับแบ่งมื้อในการรับประทานไม่รับประทานทีเดียวทั้งหมดนั่นเองนะครับก็จะทำให้การรับประทานของเราเนี่ยมีทั้งประโยชน์มีคุณค่าแล้วก็มีสุขภาพที่ดีด้วยสำหรับวัยแซบของเรานะครับพอน้ำเดือดแล้วเราก็จะใส่ในส่วนของตัวที่เป็นปลาที่เราเตรียมเอาไว้นั่นเองนะครับ
ปลาค่ะ ค่ะ
เวลาที่ ลักษณะของอาหารออกมาเนี่ยน้ำก็จะเป็นน้ำขลุกขลิกหน่อยใช่ไหมครับ
ค่ะค่ะ
ซึ่งถ้าเกิดเป็นวัยแซบของเราเนี่ยถ้าเกิดน้ำขลุกขลิกอาจจะทานลำบากซึ่งอาจจะทำให้ตัวปลาเนี่ยแห้งนะครับเราอาจจะเพิ่มในส่วนของน้ำซุปขึ้นไปเพิ่ม
จ้ะเรามีเติ มน้ำได้เติมน้ำได้ค่ะ
เติมน้ำลงไปเพื่อให้ลักษณะของเนื้อปลาเนี่ยนะครับมีความชุ่มฉ่ำมีความชุ่มน้ำทำให้ดูน่ารับประทานมากยิ่งขึ้นได้เช่นเดียวกัน
ค่ะนี่น้ำเดือดแล้วนะคะ
น้ำเดือดแล้วหอมกลิ่นสามเกลอมากเลยครับกลิ่นรากผักชีกระเทียมแล้วก็พริกไทย
อืม อันนี้น้ำเดือดเราก็เติม
นะครับ จะมีความเผ็ดร้อนใช่ไหมครับเวลาทาน
ค่ะค่ะ เราก็จะเอาปลา
นะครับเราก็จะใส่ปลาที่เราเตรียมเอาไว้นะครับใส่ลงไป นะครับ
เรียบร้อยแล้วก็รอให้น้ำเดือดอีกสักนิดนึง
แล้วก็จะต้มจนในส่วนของตัวที่เป็น น้ำนะครับที่เราเตรียมเอาไว้ให้มันเข้าแทรกซึมเข้าไปในส่วนของเนื้อปลาใช่ไหมครับเพื่อนะครับรสชาติที่ดีมากยิ่งขึ้น
น้ำให้มันเข้ากัน ค่ะ เดี๋ยวรอเดือดอีก ค่ะ
นะครับ
รอน้ำเดือดให้น้ำที่เราทำไว้มันจะได้เข้าไปซึมเข้าไปในที่เราบ้างปลาไว้เนี่ย
ในส่วนของปลาหมอนี่ในแหลมฟ้าผ่าของเราเนี่ยหาได้ง่ายไหมครับ
นี่ค่ะ ง่ายค่ะง่ายค่ะ
หาได้ง่ายนะครับหาได้ง่ายแล้วก็นะครับสามารถที่จะ อยู่ตามลำคลองอยู่ตามหนองน้ำต่างๆนานาด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะ
นะครับส่วนของรากผักชีกระเทียมแล้วก็พริกไทยเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมีประจำครัวกันอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเมนูนี้เป็นอีกหนึ่งเมนูที่สามารถที่จะ รังสรรค์แล้วก็สามารถที่จะทำนะครับในบ้านของเราได้ง่ายๆเลยเพียงแต่เราไปจับปลามานะครับมีรากผักชีมีกระเทียมพริกไทยนำมาโขลกแล้วก็มาต้มทิ้งเอาไว้สามารถที่จะเก็บไว้รับประทานได้นะครับสามารถที่จะเก็บไว้รับประทานได้แล้วก็มีประโยชน์ด้วยนะครับ
ได้ค่ะ นี่เราก็จะใส่
พอน้ำเดือดแล้วเราก็จะปรุงรส
น้ำเดือดนะคะเราก็ปรุงรสด้วยน้ำตาล คนไหนชอบหวานเราก็จะใส่เยอะหน่อย
นะครับก็จะหวานๆเค็มๆใช่ไหมครับอ๋อ
ค่ะค่ะแต่คนไม่ชอบหวานเราก็ใส่น้อยหน่อย
นะครับ ลักษณะรสชาติก็จะหวานๆเค็มๆมีการปรุงรสนะครับ
จ้ะ นะ คนชอบหวานก็ใส่หวานคนชอบไม่หวานก็น้อยหนึ่งน้ำปลา
แล้วก็น้ำปลานะครับ
ค่ะ เราก็จะเติมสัก2 ช้อน 2 ช้อนหรือ3 ช้อนนะคะกันเอาไว้
นะครับ แล้วก็
รอน้ำเดือดอีกสักหน่อย
รอน้ำเดือดอีกหนึ่งครั้งนั่นเองนะครับรอน้ำเดือดอีกหนึ่งครั้ง
ค่ะ ไม่ต้องคนนะคะถ้าคนแล้วเดี๋ยว
นะครับ อ๋อห้ามคนนะครับวัยแซบของเราพี่จิบของเราบอกว่า
รอให้เขาเดือด เดือดเลยค่ะ
ห้ามคนนะครับเพราะว่าถ้าเกิดคนแล้วปลาจะคาวใช่ไหมครับ
จะคาวค่ะ
จะมีความคาวของในส่วนของตัวปลา นะครับ ปิดฝาหม้อไว้เฉยๆนะครับรอจนกว่าจะเดือดนั่นเองนะครับพอเดือดเรียบร้อยเราก็สามารถที่จะ
ค่ะ จะเดือด
นำมาตักเสิร์ฟแล้วก็รับประทานนะครับข้อแนะนำอีกอย่างหนึ่งนะครับเนื่องจากในส่วนของอาหารเมนูนี้เนี่ยเป็นในส่วนของโปรตีนค่อนข้างสูงนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราควรจะทานคู่กับผักนะครับไม่ว่าจะเป็นผักต้มนั่นเองนะครับที่มีอยู่ตามท้องถิ่นของเรานั่นเองนะครับแล้วก็ทานกับข้าวนะครับก็จะทำให้ในส่วนของคุณค่าทางโภชนาการของเราเนี่ยครบถ้วนมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับตอนนี้น้ำเดือดแล้วนะครับ
ค่ะ นะคะ
เดือดหรือยัง
รออีกนิดนึง
นะครับ รออีกสักครู่หนึ่งนะครับ
ให้ท่วมตัวปลาหน่อย
รอให้ท่วมตัวปลาพอน้ำเดือดปุดๆท่วมตัวปลานะครับเพื่อให้เครื่องปรุงต่างๆนานา
อืม เราก็จะได้ อืม
นะครับเข้าสู่ในส่วนของตัวที่เป็นเนื้อปลานะครับก็จะทำให้รสชาติเนี่ยยิ่งดีมากยิ่งขึ้นถ้าเกิดเรายิ่งอุ่น
ค่ะ ยิ่งหอมและเนื้อจะนิ่ม
ยิ่งหอมใช่ไหมครับ ถ้าเกิดเรามีการ
เนื้อจะนิ่มมาก
อุ่นบ่อยๆ
ค่ะ
นะครับก็จะทำให้น้ำมันงวดแล้วก็ทำให้ในส่วนของรสชาติเนี่ยดีมากยิ่งขึ้นด้วยเข้มข้นมากยิ่งขึ้นด้วยนั่นเองนะครับก็เป็นอีกหนึ่งรายการอาหารหนึ่งเมนูที่นะครับน่าสนใจแล้วก็ทำง่ายนะครับทุกๆภาคสามารถทำได้นะครับโดยการปรับเปลี่ยนนะครับในส่วนของเนื้อปลาที่มีตามภูมิภาคหรือตามท้องถิ่นของตัวเองได้เช่นเดียวกัน
เข้มข้นมากขึ้นค่ะ เมนู อืมค่ะ อืม
นะครับตอนนี้หอมมากเลยครับพี่จิบ
โอเค โอเคค่ะ
นะครับ หอมมากเลยครับ
อืม
นะครับตอนนี้ใกล้เดือดแล้วนะครับตอนนี้ใกล้เดือดแล้วเดี๋ยวเราจะมารอดูกันในส่วนของตัวที่เป็นรูปร่างว่าหลังจากที่ปรุงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับลักษณะของในส่วนของปลาต้มพริกไทยนะครับกระเทียมของเราเนี่ยจะเป็นเช่นไร
ตอนนี้เราก็เดือดแล้วค่ะ ค่ะ
นะครับเครื่องปรุงมีน้อยมากเลยเครื่องปรุงมีน้อยมากเลยนะครับเครื่องปรุงอยู่แบบเหมือนแบบในบ้านในครัวเราสามารถเข้าไปแล้วก็หาได้นั่นเองนะครับ
ค่ะ ทำง่ายมากค่ะ ทำมากง่าย อืม มี
ปลาเราก็ใช้ปลาท้องถิ่นนะครับเปลี่ยนจากปลา หมอเทศนะครับ เป็นปลาหมอไทยหรือว่าเป็นในส่วนของปลานิลนะครับ อาจจะเป็นปลาทับทิมก็ได้นั่นเองนะครับ ที่ใช้ในการต้ม
อันนี้เราก็ตักเสิร์ฟได้แล้วนะคะ
นะครับ ตอนนี้ตักเสิร์ฟได้แล้วครับ เราจะเห็นลักษณะของกระเทียมนะครับพริกไทยแล้วก็รากผักชีที่เราโขลกรวมกันนะครับ หรือว่าสามเกลอเนี่ยนะครับ แทรกซึมไปตามตัวปลาแล้วนะครับ แล้วก็กลิ่นหอมมากนั่นเองนะครับ เราก็สามารถที่จะทานรับประทานเป็นลักษณะเหมือนนะครับ กึ่งจะบอกว่าจะเป็นของแห้งก็ไม่ใช่ของต้มก็ไม่ใช่นั่นเองนะครับ สามารถทานเป็นแกงจืดก็ได้นั่นนะครับ แล้วอันนี้ก็เสร็จแล้วครับสำหรับเมนูในส่วนของปลาต้มพริกไทยกระเทียมนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้นะครับ
ค่ะ ต้มพริกไทยกระเทียม กระเทียมค่ะ
เห็นไหมครับในส่วนของตัวที่เป็นอาหารในส่วนของวัยแซบของเราเนี่ยนะครับเป็นอาหารที่เป็นเมนูท้องถิ่นที่เราหาได้ง่าย ๆนะครับ ในส่วนของท้องถิ่นของเรานะครับ หรือสามารถที่จะเอาไปปรับเปลี่ยนนะครับ เพื่อให้ตรงกับบริบทนะครับ หรือว่าตรงกับในส่วนของวัตถุดิบที่เรามีอยู่ตามท้องถิ่นของเราได้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับกับผมแนท ณัฐวุฒิปาลักกวงศ์ณ อยุธยาและพี่วัยแซบของเรานะครับพี่จิบนะครับ ขอลาไปนะวันนี้นะครับ สวัสดีครับ
ซอส